ด่าน สองจุดหนึ่ง อุโมงค์คอนกรีต ความยากในการเอาตัวรอดระดับ สี่ ไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง จำนวน Entity ปานกลาง ด่าน สองจุดหนึ่ง เป็นด่านย่อยที่อยู่ระหว่างด่าน สอง กับด่าน สาม ด่านนี้จะเป็นบ้านของเดอะคิการิ คำอธิบาย ด่าน สองจุดหนึ่ง มีลักษณะเป็นอุโมงค์คล้ายเขาวงกตที่ทำมาจากคอนกรีต ซึ่งถูกวัดไว้อย่างคร่าวๆ ไว้ว่ามีความยาวประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ไมล์ ภายในด่านมีแหล่งกำเนิดแสงอยู่เป็นแบบสุ่ม อย่างเช่นหลอดไฟและคบเพลิง และยังมีพื้นที่ที่มืดสนิทด้วยเช่นกัน ซึ่งเป็นส่วนที่ปลอดภัยที่สุด นอกจากนี้ยังมีส่วนของอุโมงค์ที่แยกออกไปเป็นถ้ำ และโครงสร้างของหินก็ทำมาจากคอนกรีตด้วยเช่นกัน มี Entity เพียงชนิดเดียวที่รู้กันว่าอยู่ในด่านนี้ก็คือเดอะคิการิ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง สิงอยู่ในแหล่งกำเนิดแสงต่างๆ และใช้มันในการฆ่าคนที่เดินเข้าไปใกล้ หากมีแสงไฟริบหรี่ให้หลีกเลี่ยงมาทันที การพกก้อนหินเข้ามาเผื่อในกรณีที่ต้องทำลายแหล่งกำเนิดแสงถือเป็นวิธีที่ฉลาด แต่ก็ทำให้ทางเดินส่วนนั้นมืดลงสำหรับคนที่เดินทางมาต่อด้วยเช่นกัน ให้ทำลายตอนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น ฮิคาริที่สิงอยู่ในคบเพลิงสามารถดับไฟได้ด้วยน้ำแอลมอนด์เท่านั้น ถ้ำคอนกรีต โถงทางเดินบางส่วนในด่าน สองจุดหนึ่ง จะมีช่องเปิดที่นำไปสู่ระบบถ้ำ ถ้ำเหล่านี้มีลักษณะทางกายภาพที่ปรากฏเหมือนถ้ำทั่วไป แต่ทั้งหมดทำมาจากคอนกรีต ในถ้ำบางครั้งก็มีแม่น้ำคอนกรีตเหลวอยู่ด้วย ลักษณะการไหลของมันคล้ายๆกับของลาวา ในถ้ำนั้นปราศจากแสงไฟ จึงทำให้มันปลอดภัยจากเดอะคิคาริ แต่ก็ทำให้ยากที่จะเดินผ่านไปด้วยเช่นกัน ทางเข้าและทางออก ทางเข้า ด่าน สองจุดหนึ่ง สามารถเข้ามาได้โดยการ noclip ในพื้นที่ที่ร้อนจัดของด่าน สอง ถ้าคุณไม่สามารถ noclip เข้ามาได้ ให้กลับไปพื้นที่ส่วนอื่นของด่าน สอง การอยู่ที่นี่ต่อไปจะทำให้คุณตายอย่างรวดเร็ว ทางออก หลุมบางหลุมที่อยู่บนคอนกรีตจะมีขนาดประมาณ ห้าถึงหก ฟุต หลุมพวกนี้คือทางออก มันจะพาไปยังด่าน สาม แต่จะหายากหน่อย ทางออกนี้จะอยู่แค่ในพื้นที่ของด่าน สองจุดหนึ่ง ที่มืดสนิท และไม่มีแหล่งกำเนิดแสงอยู่ใกล้ๆ คลำไปรอบๆ จนกว่าคุณจะเจอช่องว่าง และให้คุณมุดเข้าไป ถ้าคุณสำรวจในถ้ำคอนกรีตที่ลึกพอ คุณจะไปโผล่ในด่านแปด